ดูฮะ ดู มันแหวกป่าขึ้นไป ดูฮะ น่ากลัวนะ เนี่ย เจ้าเห้ฮะ ดูฮะ ตัวใหญ่มากๆ เหมือนจระเข้เลย ดูฮะ ขึ้นไปหากินอยู่ข้างบนนะ เข้าป่า แหวกป่าเข้าไปฮะ โน่นฮะ เนี่ย เหมือนสารคดี ดูตามชีวิตเจ้าจระเข้เลยฮะเนี่ย โน่นฮะ ขึ้นไปหากินข้างบนแล้ว มองอย่างนี้เหมือนมังกรโคโมโดเลย งูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่แถวนั้นก็เป็นเหยื่อมันหมดแล้วนะ อ่ะ ครับผม สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ